ใส่เงี้ยกับสุดเท่านั้นแหละพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับน่าสลับมื้อนี้กับบ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้อง สูบวานสูบปลาเมื่อวานเนี่ยนะครับอยู่ทงไฮทงนาคือเก่านั่นแหละ นะก็ได้ ปลาข้อใหญ่มา โอ้ สิบกความซะบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนผมยานมันขวมมันตัวใหญ่แหงไหม อันนี้เป็นปลาช่อนนาสดๆเลยนะครับนะ เอา ป้าผมจะกินเบิดบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ผมจะกินเบิดบ่เนี่ย เอา สองหัว สองหัวบักเง่เลย เอา จับเทลงเลยบัดเนี่ย โอ้ หมอกับแข้งให้เนาะบัดเนี่ย <laughs> เออคือแข้งไงนะพี่น้อง เอาอย่างห้องนะบัดเนี่ย เอา หาเอาแถวนี้ละห้องก็ได้เอา เออไม่ต้องอย่างมากมายดอกเนาะมื้อเนี่ย กินแบบบ้านๆแซ่บๆสดๆนะ แก้วกันบักพริกนี่แหละพริกผงผมนี่แหละ เอา ผสมน้ำจากน้อย พอมันจะจำ <coughs> โอ้ มาพี่น้องมาบัดเดี๋ยวมา อันนี้ก็ทอดเนื้อ กินปลาคอนะครับมันต้องกินใส่ก่อน ผมสิมักกินใส่ก่อนนะ เพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าอันถ้าจงไปกินสุดท้ายมันสิบ่แซ่บมันสิอิ่มก่อน ต้องกินก่อนเลยกินใส่แล้วก่อนอู้ฮ้อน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 พี่น้อง ต้องใส่ง่ายๆ ใส่ง่ายๆมีดีพร้อมนะ อืม ปลาตัวนี้อีก สะใจแห้งนะครับบรรยากาศตอนเที่ยงๆคือเขา โอ้ ลองคอดีดี ผมซื้อปลาแต่ละมื้อเนี่ยผมต้องผมต้องย่ำนักย่ำหนานะพี่น้องว่า นั่นปลาเลี้ยงบ่ เพราะบางคน บางคนนะ ที่ผมเคยเห็น เพิ่นจะคิดตัว ว่าปลาเลี้ยงเป็นปลาปลาธรรมชาติว่าท่าน คือจริงๆแล้วเวลาคนที่กินบริโภคบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยเด้อ อืม อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลองมึงใส่ยังไงโอ้โหฮ้อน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  ต้มเสร็จใหม่ๆได้เนี่ย ใส่ยังไงกับสุดเท่านั้นแหละพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง <laughs> โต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  คือมันแซ่บแท้ นะ ต้มใส่บักกอก ต้มใส่ผักขะแยงพี่น้อง ใส่ผักอีตูพร้อม รสชาตินะบ่ต้องอหย่างมากมายหรอกเนาะ แต่ปลาบ่ไข่เนาะ ถ้าไข่พร้อมเนี่ยโอ้ สุดเท่านั้น อาจจะมุนแน่คือเขาเด้อพี่น้องเด้อเป็นเมนูปลาครับผม นะถ้าเมนูปลามันออกลักษณะแบบนี้แหละ อ่า มองแซ่บของผมอีกมองนึงก็คือมองหัวมันนี่แหละ นะผู้ลางคนกินปลาก็ กินบ่เป็น ผมใส่คำว่ากินบ่เป็นเลยนะ หมองแซ่บของปลานี่มีบ่กี่หมองครับผมใส่กับหัวนี่แหละ อันนี้ซีนแก้ม ซีนแก้มกับแก้มบักงี้ อืม สุดยอดอีหลี ซีนแก้มซีนแก้มที หลังจากกินก้อยปลาซิว นะก้อยปลาซิวเมื่อวานนี้คืออัน ผมบ่ได้อันนี้ บ่มีผู้ใดท้ายให้ผมนะเมื่อวานในก้อยปลาซิวป้าแซ่บอีดี นะครับ แซ่บคักแซ่บเนี่ย คือ ก็เลยเอาปลามาต้มมื้อเนี่ย กินปลาผมมากินหัวมันเนี่ย เนื้อมันบ่เท่าใดดอก โอ้ละมึงมันมัน เหลืองอุ้ยหุยอยู่ ป้าถั่ว ปีหกห้าแล้วพี่น้องเอ้ย เร็วคักเนาะ เมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยังปีหกสี่เลยไหม ป้าถั่ว รสชาติของปลาค่อนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะยิ่งเป็นปลาค่อบ้านๆปลาค่อนาเขาเนี่ยโอ้ยหอม มันก็คือปลาค่อเลี้ยงพี่น้อง ปลาค่อเลี้ยงนี่ เนื้อมันสีออกฟุ้ยๆหน่อย ที่สำคัญก็คือความมันเนี่ย มันจากธรรมชาติกับมันจากหัวอาหารมันตั้งกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องลองไปสังเกตบ้างเด้อ เอาตามตรงเลยก็คือถ้าให้แยกด้วยตาเปล่าผมแยกบ่ออกดอกอันใดปลาค่อเลี้ยงอันใดปลาค่อนาผมแยกบ่ออกอีหลี นะ บ่คือปลาดุก ปลาดุกมันยังเมืองออกเลย ต้องกินอย่างเดียวสำหรับผมนะ อ๋อเอาล่ะพี่น้อง ตัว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 สองหัวบอกไง บ้าถั่ว ป้าถั่ว มือแรกของการทำงานนะครับ มีความสุขทุกอย่างนะครับในการกิน นะสำหรับผมนะก็บ่ต้องเอียงมากมายบ่ต้องไปเครียดบ่ต้องไปซีเรียสมันดอกพี่น้องนะก็ อากาศมันเริ่มเย็นอีกแล้วนะครับพี่น้องก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆพี่น้องนะครับอย่าให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็หลายเมืองแยงเจ้าของดีๆนะครับบ่มีผู้ใดซอยเจ้าของได้นอกจากเจ้าของเองครับผมนะครับก็บ่ต้องเอียงมากมายดอกอ้าวสุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบ่ต้องเอียงมากมายดอกพี่น้องนะครับนะสำหรับมื้อนี้นะครับอาจจะหกแน่จากหน่อยนะอาจจะมุนแน่จากหน่อยกะมันก็เป็นธรรมชาตินะครับของการกินปลานะมันเนื้อมันเปื่อยเนื้อมันฟุยอยู่แล้วนะกะ สิขอจากลาพี่น้องเพียงนี้คือเก่านะครับมาพบพ้อกันในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆไปนะครับว่าจะมีเมนูแบบนี้เอียงแบบนี้แซ่บๆม่วนๆซื่นๆโฮเซลเฮฮาแบบนี้มานำเสนอให้พี่น้อง ได้อื่นน้ำลายคือเก่านะครับอ่ะหลายคนก็ฮอดที่ทำงานแล้วนะครับนะก็ ทำงานกันต่อไปสู่ชีวิตกันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้สินะครับสวัสดีครับผม
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.